สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าวกับดิฉันณัชชาวีวานิสุรางค่ะพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีผ่านทางช่องทางที่หลากหลายไม่ได้มีแค่หน้าจอ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก เท่านั้นนะคะประเด็นที่เราจะนำเสนอกันในวันนี้ค่ะเริ่มต้นอยากจะพาคุณผู้ชมมาติดตามเรื่องของอาหารที่เหมาะและไม่เหมาะสำหรับคนที่เป็นไข้กันหน่อยค่ะสืบเนื่องจากตอนนี้เนี่ยสภาพอากาศมีการเปลี่ยนแปลงบางช่วงเวลาอากาศเย็นๆหนาวๆแต่บางช่วงเวลาอากาศก็ร้อนหลายคนก็เลยไม่สบายแล้วไม่สบายเยอะด้วยนะอาการไม่สบายก็คือเป็นไข้นั่นเองค่ะพอไม่สบายเป็นไข้ความอยากอาหารก็จะลดน้อยลงไม่อยากกินอาหารทำยังไงดีล่ะก็ต้องกินพวกผลไม้นอกเหนือจากจะได้ความหวานแล้วก็ยังรู้สึกสดชื่นแล้วก็ให้พลังงานอีกด้วยแต่ต้องบอกคุณผู้ชมไว้ก่อนนะคะว่าผลไม้ที่กินเวลาเป็นไข้เนี่ยบางอย่างกินได้แต่บางอย่างเนี่ยควรจะหลีกเลี่ยงไม่ควรจะกินนะอะไรบ้างล่ะที่กินได้แล้วอะไรบ้างล่ะที่ควรจะหลีกเลี่ยงลองไปติดตามด้วยกันในช่วงคนทันโรคค่ะ
เมื่อเราไม่สบายเป็นไข้ตัวร้อน มักจะตามมาด้วยอาการเบื่ออาหาร ปากจืด กินอะไรก็ไม่อร่อย ผลไม้จึงเป็นทางเลือกของหลายๆคนนะคะ แต่ถ้าเกิดกินผลไม้ที่ไม่ควรกินขณะเป็นไข้แล้วก็อาจทำให้อาการไข้ทรุดลงก็เป็นได้ค่ะ ผลไม้ที่เราควรจะต้องระมัดระวังเมื่อเป็นไข้ไม่สบาย ยกตัวอย่างเช่น ลำไย ถือเป็นผลไม้ที่มีฤทธิ์ร้อนกินลำไยเยอะๆก็เป็นร้อนในได้ ดังนั้นคนที่เป็นไข้ ซึ่งอุณหภูมิในร่างกายสูงกว่าปกติอยู่แล้วจึงควรจะหลีกเลี่ยงลำไย เนื่องจากเสี่ยงที่อาการไข้จะแย่ลงค่ะ ทุเรียน มีฤทธิ์ร้อนจากกำมะถัน นอกจากนี้ก็มีน้ำตาลสูง ย่อยยาก ร่างกายจึงใช้พลังงานในการย่อยเพิ่มขึ้น การกินทุเรียนตอนเป็นไข้จึงอาจเพิ่มทั้งอุณหภูมิร่างกาย และทำให้รู้สึกอ่อนเพลียมากขึ้นค่ะ ขนุนผลไม้รสหวาน หอม อร่อย แต่ถ้าเป็นไข้อยากให้เลี่ยงขนุนไปก่อนนะคะ เนื่องจากขนุนจะมีฤทธิ์ร้อนและมีน้ำตาลสูง ซึ่งอาจจะส่งผลทำให้อาการไข้กำเริบขึ้นมาได้ หรือทำให้หายไข้ช้าลงค่ะ คราวนี้ลองมาดูผลไม้ที่กินได้กันบ้างดีกว่า เวลาเป็นไข้กินผลไม้อะไรได้บ้าง แตงโม เป็นผลไม้ที่มีฤทธิ์เย็น หลายคนก็เลยเข้าใจผิดนะคะ คิดว่าแตงโมเป็นของแสลงสำหรับคนเป็นไข้ แต่ในความเป็นจริงแล้วการกินแตงโมจะช่วยลดความร้อนในร่างกาย แตงโมนี่เป็นผลไม้ฉ่ำน้ำ กินแตงโมเข้าไปก็จะไปกระตุ้นการขับปัสสาวะ ทำให้ร่างกายระบายความร้อนได้ดีขึ้น ดังนั้นเป็นไข้ก็กินแตงโมได้ แต่ว่าต้องกินในปริมาณที่เหมาะสมนั่นอีกละค่ะสับปะรดมีสรรพคุณในการขับเหงื่อขับปัสสาวะช่วยย่อยอาหารกัดเสมหะในลำคอแก้เสมหะเหนียวแก้ไอและระงับการอักเสบทำให้แผลหายไวคนเป็นไข้กินสับปะรดได้นะคะเพราะสับปะรดเป็นผลไม้ฉ่ำน้ำกินไปแล้วก็จะช่วยลดความร้อนในร่างกายจากการขับเหงื่อและขับปัสสาวะค่ะส้มมีวิตามินซีและสารต้านอนุมูลอิสระประเภทฟลาโวนอยด์ค่อนข้างสูงรวมทั้งเป็นผลไม้ที่มีน้ำเป็นส่วนประกอบมากช่วยลดความร้อนให้ร่างกายวิตามินซีในส้มก็ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันให้ร่างกายสู้กับไข้ได้ดีขึ้นค่ะนอกจากนี้ในช่วงเป็นไข้ก็ยังมีอาหารที่ควรงดไว้ก่อนอีกนะคะไม่ว่าจะเป็นส้มตำเนื่องจากในส้มตำเนี่ยประกอบไปด้วยเครื่องที่เป็นของดิบและของหมักดองอย่างปลาร้าหรือปูเค็มในช่วงที่ร่างกายอ่อนแอมีไข้ภูมิต้านทานต่ำระดับการป้องกันเชื้อโรคของร่างกายอาจไม่ดีนักอีกทั้งรสชาติเผ็ดร้อนก็อาจจะไปเพิ่มความร้อนให้ร่างกายได้ดังนั้นเวลาเป็นไข้ให้เลือกกินอาหารอ่อนๆที่ย่อยง่ายและควรจะกินของที่ปรุงสุกจะดีกว่าค่ะของทอดเป็นอาหารที่ให้พลังงานสูงมากนะคะถ้าเกิดกินไปตอนที่เราเป็นไข้ร่างกายต้องใช้พลังงานในการย่อยอาหารประเภททอดมากซึ่งจะทำให้ยิ่งเพลียหนักขึ้นดังนั้นถ้าหากมีไข้ก็อย่าเพิ่งกินของทอดจะดีกว่าค่ะเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นกาแฟชาน้ำอัดลมหรือ sport drink ทุกชนิดก็ไม่ควรดื่มในช่วงที่เป็นไข้เนื่องจากเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนจะไปกระตุ้นการทำงานของหัวใจและอาจทำให้ร่างกายไม่ได้พักผ่อนอย่างเพียงพอนั่นเองค่ะ
ถ้าจะกู้ซื้อบ้าน ทุกคนจะนึกถึงใครก่อนเป็นอันดับแรก ธอส ย่อมาจาก
ธนาคารอาคารสงเคราะห์
ดาวน์โหลดยัง
อ๋อ แอป จี เอช บี All Gen มีฟังก์ชันให้เลือกเยอะเลย ไม่ว่าจะขอสินเชื่อบ้าน ขอสินเชื่อซ่อมแซมต่อเติมบ้าน ชำระเงินกู้ ชำระค่าสินค้าและบริการ ฝาก โอน ก็ได้หมด อ๋อ ซื้อสลากออมทรัพย์ก็ได้นะ
แอป จี เอช บี All Gen แอปเดียวครบ จบทุกเรื่อง
สวัสดีค่ะ
เมื่อคุณใช้บริการของออมสิน คุณจะพบกับ
ขอบคุณนะ มีคนอื่นเขาอยากขอบคุณด้วย ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ
พี่พี่
ขอบคุณอะไรกันเนี่ย ขอบคุณ ขอบคุณครับ
สังคมอยากขอบคุณที่คุณเลือกเป็นลูกค้าธนาคารออมสิน ขอบคุณลูกค้าธนาคารออมสิน เป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงที่สองของรายการคนหลังข่าวที่เราอยากจะพาคุณผู้ชมมาเช็คอินเรื่องใกล้ตัวค่ะ โดยในวันนี้นะคะจะพาไปชมสวนงูที่สถานสวภาสภากาชาดไทยค่ะ เพื่อที่จะไปรับทราบองค์ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของงูนี่แหละ ปีนี้ปีมะเส็งนะคะ เรามาทำความรู้จักเรื่องของงูกันให้มากยิ่งขึ้น เพราะงูจะมีทั้งที่แบบมีพิษและงูที่ไม่มีพิษ เราจะดูเพื่อที่จะรู้อย่างไร แยกยังไงบ้างงูตัวไหนมีพิษ งูตัวไหนไม่มีพิษ วันนี้มีข้อมูลมาฝาก เช่นเดียวกันนะคะ กับวิธีการดูแลป้องกันตนเอง เมื่อเจองูต้องทำอย่างไร แล้วเมื่อถูกงูกัดต้องดูแลตัวเองแบบไหน ไปติดตามด้วยกันเลยค่ะ
งูที่เราเจอบ่อยๆเนี่ย สมมุติว่าเราเจออะเราจะต้องแบบ save ตัวเองยังไงคะ ป้องกันตัวเอง
ก็จริงๆแล้วอะครับถ้าสมมติว่าเราเจองูในพื้นที่ของเรานะครับสิ่งแรกเลยก็คือตั้งสติครับเราต้องมีสติก่อนนะครับอย่า
ค่ะ
panic
อ่า
แล้วก็เราก็พอเราเห็นงูในจุดใดจุดหนึ่งในพื้นที่บ้านของเราอย่างเงี้ยครับเหมือนในกรณีเราเจอในมุมบ้านนะครับหรือว่าสักจุดหนึ่งบริเวณรอบรั้วบ้านเงี้ยครับก็คือ
อืม
พยายามกัน
ค่ะ
พื้นที่นะครับก็คืออ่ากันพื้นที่ของเขา แล้วก็พยายามอ่าถ้าบ้านเรามีสัตว์เลี้ยงนะครับมีเด็กหรือว่ามีคนชราเนี่ยเขาก็กันอ่ากลุ่มเสี่ยงออกไปก่อนนะครับแล้วพอเรารู้ตำแหน่งงูปุ๊บก็คืออ่าพยายามจำกัดพื้นที่ของงูเนี่ยครับหาถังกะละมังหรือว่าอะไรที่สามารถไปครอบปิดเขาได้นะครับถ้าสมมุติว่าเราสามารถจับงูได้เองซึ่งส่วนมากครับการจับงูอะครับมันจำเป็นที่จะต้องได้รับการฝึกฝนใช้อุปกรณ์ที่ถูกต้อง
อืม ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าในกรณีที่ว่าเราสาเราไม่สามารถจับงูได้ด้วยตัวเองนะครับก็ให้ติดต่อกับอ่าหน่วยกู้ภัยครับชนิดงูที่พบได้บ่อยในประเทศไทยนะครับก็จะมีงูเห่าครับ
อืม ใช่ ค่ะ อ่า อันนี้งูเห่า
งูเห่า นะครับงูเห่าไทยหรือว่างูเห่าหม้อก็จะเป็นงูพิษชนิดที่เราเจอได้บ่อยครับเนี่ยครับพบกระจายอยู่ทั่วประเทศครับเป็นกลุ่มงูที่ปรับตัวได้ดีครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
กินอาหารได้ หลากหลายเลยกินหนูกินกบกินงูตัวเล็กเป็นอาหารนะครับดังนั้นเนี่ยเขาก็สามารถปรับตัวได้กับทุกสภาวะแวดล้อมก็จะเป็นหนึ่งในชนิดงูพิษที่เจอบ่อยครับ
อืม อืมอีกอันหนึงก็คือ
ส่วนอีกงูพิษอีกชนิดหนึ่งนะครับก็จะเป็น งูในกลุ่มงูเขียวหางไหม้นะครับก็จะมีอยู่สองชนิดด้วยกันหลักๆก็คือ
ค่ะ อืม
งูเขียวหางไหม้ท้องเหลือง นะครับแล้วก็งูเขียวหางไหม้ตาโต
อืม
กลุ่มงูเขียวหางไหม้อะครับก็จะเป็นกลุ่มงูที่อาศัยอยู่บนต้นไม้ นะครับซึ่งในบางกรณีถ้าบ้านเรามีต้นไม้หรือว่าในสวนนี้ครับงูเขาพรางตัวได้ดีอยู่บนต้นไม้
อืม
นะครับแล้วก็ตัวเขาเองอะครับกินหนูเป็นอาหารเขาก็จะเลื้อยลงมาบนพื้นเพื่อล่าหนู
อืมอ๋อ
มันก็เราก็มีโอกาสได้เจองูในกลุ่มงูเขียวหางไหม้ถ้าเป็นเรื่องของพิษงูนะครับพิษงูอะครับจะแบ่งเป็นสองระบบหลักๆก็คือ
อืม
งูพิษที่ออกฤทธิ์ต่อระบบประสาทแล้วก็งูพิษที่ออกฤทธิ์ต่อระบบเลือด
ค่ะ
ถ้าเป็นงูในกลุ่มงูเขียวหางไหม้ทุกชนิดจะเป็นกลุ่มงูพิษที่ออกฤทธิ์ต่อระบบเลือด
ค่ะ
นะครับก็จะมีงูในกลุ่มงูเขียวหางไหม้ทุกชนิดงูกระปะแล้วก็งูแมวเซา แต่ว่าถ้าเป็นงูพิษที่ออกฤทธิ์ต่อระบบประสาทก็อย่างที่ได้กล่าวถึงก็คืองูเห่าครับกลุ่มงูเห่างูจงอางกลุ่มงูสามเหลี่ยมแล้วก็งูทับสมิงคลา
อืม ค่ะโซนนี้เป็นเป็นงูประเภท
อ่าถ้าเป็นส่วนจัดแสดงตรงนี้เป็นส่วนจัดแสดงงูที่ไม่มีพิษครับกับกลุ่มงูเขี้ยวหลังนะครับซึ่งถ้าเป็นกลุ่มงูไม่มีพิษก็จะมีหลากหลายชนิดเลยนะครับก็จะมีงูแสงอาทิตย์นะครับตรงนี้ก็จะเป็นงูเขียวกับหมากนะครับแล้วก็ถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นงูหลามนะครับแล้วก็งูทางมะพร้าว
ค่ะ
งูสิงตาโตแล้วก็งูสิงหางลายนะครับก็ถ้าเป็นกลุ่มงูไม่มีพิษที่เจอบ่อยในประเทศก็จะเป็นสองชนิดนี้นะครับก็คืองูสิงตาโตแล้วก็งูสิงหางลายการจำแนกชนิดงูอะครับจะจำแนกจากลักษณะการ
ไอ้ยะ ค่ะ
มีเขี้ยวนะครับซึ่งงูไม่มีพิษนะครับมันไม่มีเขี้ยวพิษแต่มันมีฟัน
อืม
ดังนั้นเนี่ยถ้าเราโดนงูที่ไม่มีพิษกัดก็จะเกิดเป็นบาดแผลเป็นรอยฟัน ในกรณีที่เราโดนงูไม่มีพิษขนาดใหญ่กัดอย่างเช่นงูหลามว่างูเหลือมกัดเนี่ยครับมันก็อาจจะทำให้เกิดบาดแผลที่เวอะหวะบาดบาดแผลฉกรรจ์เพราะว่าลักษณะฟันของงูไม่มีพิษงอเป็นตะขอกัดแล้วก็เนี่ยครับ
ฟกช้ำ อ่า อ๋อ อ๋อ
พื้นที่ในประเทศไทยอะครับตามพื้นที่ราบลุ่มพื้นที่ทำการเกษตรชนิดที่อาจจะพบได้บ่อยก็จะเป็นงูสิงตาโต
อ่า
งูสิงหางลายแล้วก็งูทางมะพร้าวครับ
ค่ะอืมเบื้องต้นเลยถ้าเจองู ถูกงูกัด
ถ้าเรา
ที่เขาบอกว่าจะต้องดูด <laughs> จะต้องดูดพิษเองเหมือนในหนังไหมต้องทำแบบนั้นไหมคะ
อ่าก็ถ้าในกรณีที่ถูกงูกัดนะครับอ่าสิ่งแรกที่ทำเลยนะครับก็คือว่า อ่าต้องมีสติบางทีอะครับเราถูกงูกัดแล้วเราตกตกใจ
อ่า
แล้วก็ อ่าเราไม่รู้ว่าจะทำยังไง ล้างแผลธรรมดาทั่วไปเลยครับ
ไม่ต้องเอาเชือกมามัด
ไม่ครับถ้ามันจะมีวิธีการปฐมพยาบาลอยู่
ไม่ต้องดูดพิษเอง ค่ะ
นะครับซึ่งถ้าสมมติเราถูกงูกัด แล้วเราไม่ทราบชนิดงู
อืม
นะครับเราก็ไปโรงพยาบาล ได้เลยนะครับตัวอาการตัวบาดแผลก็จะบอกแพทย์ก็จะรักษาตามอาการนะครับ
อืม
ไม่ต้องไปตามหาตัวงู
อ่า
เพราะว่ามันก็มีจะอาจจะมีกรณีที่ว่าไปตีงูผิดตัวได้แล้วก็การนำงูไปให้ไปโรงพยาบาลเนี่ยครับบางครั้งนะครับ
อ่า
คุณหมอคุณพยาบาลเขาอาจจะตกใจแล้วก็ไม่สามารถ จำระบุชนิดงูได้แต่สิ่งที่สามารถบอกได้ก็คือตัวอาการครับจริงๆแล้วเราต้องเข้าใจครับ
ค่ะ อืม
จริงๆงูเป็นสัตว์ที่ไม่น่าไม่อ่าเป็นสัตว์ที่น่าสงสารใครเห็น เวลาทุกคนเห็นคนก็มักจะตีคนก็มักจะฆ่าครับประกอบกับความเชื่อหลายๆอย่างนะครับในประเทศไทยเราอะครับที่ได้รับการปลูกฝังมาหรือว่าสอนมามันเป็นความเชื่อที่ผิดเกี่ยวกับงูไอ้ความเชื่อตรงนั้นนะครับมันก็อาจจะทำให้เกิดการสับสนเข้าใจผิดได้นะครับ
ใช่ อืม
สิ่งที่ อยากจะให้ทุกคนรับรู้ครับแล้วก็ตระหนักรู้ก็คือทำความเข้าใจกับงูครับ
อ่า
งูมันไม่เป็นสัตว์ที่มันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะครับจริงๆในธรรมชาตินะครับมีสัตว์หลากหลายชนิดเลยนะครับก็ งูก็เป็นหนึ่งใน สัตว์ที่มีประโยชน์ต่อระบบนิเวศเนี่ยครับถ้าเราเข้าใจตรงนี้แล้วก็เราสามารถ รู้เรียนรู้แล้วก็สามารถจำแนก
อยู่กับมัน
ชนิดของมันได้ครับปรับตัวแล้วก็สามารถอยู่ร่วมกันกับงูได้ครับ
ค่ะ อืม
สวัสดีค่ะ
เมื่อคุณใช้บริการของออมสิน คุณจะพบกับ
ขอบคุณนะ มีคนอื่นเขาอยากขอบคุณด้วย ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ
พี่พี่ Thank you
ขอบคุณอะไรกันเนี่ย ขอบคุณ
สังคมอยากขอบคุณที่คุณเลือกเป็นลูกค้าธนาคารออมสิน ขอบคุณลูกค้าธนาคารออมสิน เป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
ถ้าจะกู้ซื้อบ้าน ทุกคนจะนึกถึงใครก่อนเป็นอันดับแรก
ธอส
ธอส ย่อมาจาก
ธนาคารอาคารสงเคราะห์
ดาวน์โหลดยัง
อ๋อ แอป จี เอช บี All Gen มีฟังก์ชันให้เลือกเยอะเลย ไม่ว่าจะขอสินเชื่อบ้าน ขอสินเชื่อซ่อมแซมต่อเติมบ้าน ชำระเงินกู้ ชำระค่าสินค้าและบริการ ฝาก โอน ก็ได้หมด อ๋อ ซื้อสลากออมทรัพย์ก็ได้นะ
แอป จี เอช บี All Gen แอปเดียวครบ จบทุกเรื่อง
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการคนหลังข่าวกับข่าวรอบวันนะคะ เราจะมาติดตามไปด้วยกันค่ะว่าในช่วงนี้มีอะไรที่น่าสนใจและเทรนด์อะไรบ้างที่กำลังมาแรง ติดตามไปด้วยกันในช่วงข่าวรอบวันค่ะ
ดร.สุภชัย วีระภุชงค์ เลขาธิการสถาบันโพธิคยาวิชชาลัย เก้าแปดศูนย์ นำคณะธรรมยาตราครั้งที่สี่ เข้าพบนายศรีคเชนทรสิงห์เชควัต รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมที่บ้านพักรับรอง โดยมีสื่อมวลชนของอินเดียให้ความสนใจเข้ารับฟังการสนทนาของทั้งสองฝ่าย สำนักข่าว เอ เอ็น ไอ News รายงานว่าคณะธรรมยาตราได้ชี้แจงเกี่ยวกับเป้าหมายและวัตถุประสงค์ในการส่งเสริมหลักธรรมให้ยั่งยืนไปทั่วโลกเพื่อหลีกเลี่ยงความขัดแย้งและปลุกจิตสำนึกด้านสิ่งแวดล้อม นอกจากนี้ยังพร้อมให้ความร่วมมือกับอินเดียในทุกมิติทั้งภาครัฐและเอกชน คณะของดร.สุภชัยยังสรุปให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมทราบถึงการประกาศศตวรรษแห่งธรรมที่พุทธคยาเมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม และการบรรจุคำประกาศศตวรรษแห่งธรรมไว้ในไทม์แคปซูล ซึ่งจะฝังไว้ที่อินเดียและไทย นอกจากนี้ยังหารือเกี่ยวกับความสัมพันธ์ไทยอินเดียในวงกว้าง โดยมีหลักธรรมของพุทธศาสนาเป็นแกนหลัก ขณะที่รัฐมนตรีวัฒนธรรมกล่าวว่าไม่ต้องสงสัยเลยว่าศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นศตวรรษแห่งเอเชีย และอินเดียจะมีบทบาทนำในประเทศลุ่มน้ำโขง และอย่างย้ำว่านโยบาย Act East เป็นนโยบายที่มีศักยภาพ โดยนายกรัฐมนตรีนเรนทราโมดีเชื่อมั่นว่านี่คือศตวรรษแห่งตะวันออก แห่งเอเชีย และแห่งอินเดีย ขณะที่สถาบันคลังปัญญา หรือติงแตงของอินเดีย อาทิ ไอ บี ซี ไอ ซี ซี เอส วี ไอ เอฟ และมหาโพธิสมาคมแห่งศรีลังกา ให้ความสำคัญกับการเดินทางมาเยือนอินเดียของคณะธรรมยาตรา ครั้งที่สี่ โดยได้จัดเวทีต้อนรับถึงสองเวที นายสุรพลมณีพงศ์ อดีตเอกอัครราชทูตไทยประจำกระทรวงการต่างประเทศ หนึ่งในคณะธรรมยาตรากล่าวว่า สิ่งที่ไม่เปลี่ยนแปลงในอินเดีย คือช่องว่างระหว่างคนรวยกับคนจน คณะธรรมยาตราพยายามที่จะเดินตามวิสัยทัศน์ของนายกรัฐมนตรีอินเดีย และอย่างได้เล่าถึงช่วงเริ่มต้นการเป็นทูต มีนโยบายความร่วมมือระหว่างอินเดียกับอาเซียน ในการใช้พุทธศาสนาส่งเสริมการท่องเที่ยว และย้ำถึงนโยบาย Look East และนโยบายศตวรรษแห่งเอเชียที่นำมาสู่ศตวรรษแห่งธรรม ขณะที่นางสาวภัทรรัตน์หงส์ทอง เอกอัครราชทูตไทย ประจำสาธารณรัฐอินเดีย แสดงความยินดีกับความสำเร็จของการประกาศศตวรรษแห่งธรรม เพราะธรรมะของพุทธศาสนาเสริมความแข็งแกร่งในทุกมิติ ทั้งการเมืองเศรษฐกิจสังคม และอย่างเชื่อมโยงไปถึงธรรมยาตราครั้งที่หนึ่ง สอง และสาม เป็นการใช้พุทธศาสตร์การทูต เพื่อเผยแผ่พุทธศาสนาสู่มวลมนุษยชาติ
คณะธรรมยาตราครั้งที่สี่ลุ่มน้ำโขงสู่มหานทีคงคา ประกาศศตวรรษแห่งธรรม ณ แดนพุทธภูมิ เข้ากราบสักการะเท่าอัฐิขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่เก็บรักษาไว้ในตู้นิรภัยของพิพิธภัณฑ์โบราณคดี และประวัติศาสตร์โบราณ ของมหาวิทยาลัย เอ็ม เอส ยู เท่าอัฐิของพระพุทธเจ้าที่เก็บรักษาไว้ในพิพิธภัณฑ์นี้ เป็นส่วนหนึ่งของโบราณวัตถุที่พบในแหล่งโบราณคดีเดฟนิโมรี นอกจากนี้ยังมีโบราณวัตถุเครื่องปั้นดินเผาจากอารยธรรมลุ่มแม่น้ำสินธุ รูปปั้นดินเผาของพระพุทธเจ้า พิพิธภัณฑ์แห่งนี้มีบทบาทสำคัญในการส่งเสริมการเรียนรู้และวิจัยเกี่ยวกับโบราณคดีและประวัติศาสตร์ของอินเดียโดยเฉพาะในรัฐคุชราต ก่อนหน้านั้นคณะธรรมยาตราครั้งที่สี่นำโดยดร.สุภชัยวีรภุชงค์ได้เข้าพบกับมุขมนตรีแห่งรัฐคุชราตเพื่อสรุปการดำเนินโครงการธรรมยาตราทั้งสี่ครั้งตั้งแต่โครงการธรรมยาตราห้าแผ่นดินลุ่มน้ำโขงครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สองในปี สองพันสิบเจ็ด และปี สองพันสิบเก้า ส่วนธรรมยาตราครั้งที่สามอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุมหานทีคงคาสู่ลุ่มน้ำโขงประสบความสำเร็จอย่างมากมีประชาชนเข้ากราบสักการะมากเกือบห้าล้านคนโดยเฉพาะการประดิษฐานชั่วคราวที่จังหวัดกระบี่ซึ่งมีความแตกต่างทางศาสนามีทั้งชาวพุทธและมุสลิมต่างพร้อมใจเดินทางเข้ากราบสักการะอย่างเนืองแน่น เลขาธิการสถาบันโพธิคยาวิทยาลัย เก้าแปดศูนย์ ยังกล่าวย้ำถึงความสำเร็จของโครงการธรรมยาตราครั้งที่สี่ว่าได้เข้าพบกับสองรัฐมนตรีที่ดูแลด้านศาสนาและวัฒนธรรมของอินเดียและทำงานอย่างใกล้ชิดกับภาคีเครือข่ายของอินเดียเช่น วี ไอ เอฟ ไอ ซี ซี เอส ไอ บี ซี นอกจากนี้ยังมีการหารือถึงการเชื่อมความสัมพันธ์ระดับประชาชนกับประชาชนโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่จากสองประเทศใช้อินฟลูเอนเซอร์จากไทยและอินเดียโดยใช้กีฬาฟุตบอลเชื่อมประสานความสัมพันธ์ในทุกครั้งที่มีโอกาสพบบุคคลสำคัญของอินเดียเลขาธิการสถาบันโพธิคยาวิชาลัย เก้าแปดศูนย์ จะย้ำการทำงานเพื่อถวายแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระเจ้าอโศกมหาราชที่ใช้หลักธรรมวิชัยหรือชนะโดยธรรมในการปกครอง ในช่วงท้ายมีการลงนามบันทึกความเข้าใจด้านการส่งเสริมและพัฒนามรดกทางพุทธศาสนาทั้งที่จับต้องได้และจับต้องไม่ได้ของรัฐคุชราชประเทศอินเดียประเทศไทยและภูมิภาคลุ่มน้ำโขง มรดกทางพุทธศาสนาที่จับต้องได้เช่นโบราณสถานสถูปวัดโบราณพระพุทธรูปต้นฉบับพระไตรปิฎกมรดกทางพุทธศาสนาที่จับต้องไม่ได้เช่นแนวความคิดที่สืบทอดทางจิตวิญญาณเช่นหลักธรรมคำสอนอริยสัจสี่มรรคมีองค์แปดพิธีกรรมและประเพณีการทำสมาธิมีรายละเอียดอาทิความร่วมมือด้านการอนุรักษ์ส่งเสริมและพัฒนามรดกทางพุทธศาสนาในรัฐคุชราชความร่วมมือในการส่งเสริมโครงการก่อสร้างและพัฒนาเดฟนิโมรีให้กลายเป็นศูนย์การเรียนรู้ทางพุทธศาสนาและปฏิบัติธรรมระดับนานาชาติซึ่งเป็นการริเริ่มของนายกรัฐมนตรีนเรนทราโมดี เลขาธิการสถาบันโพธิคยาวิทยาลัย เก้าแปดศูนย์ แสดงความมั่นใจว่าการจัดโครงการธรรมยาตราทั้งสี่ครั้งและการทำงานตลอด สิบแปด ปีของสถาบันจะทำให้ธรรมะกลับคืนสู่แดนพุทธภูมิและดินแดนสุวรรณภูมิและอยากเห็นผู้นำใช้ธรรมะเป็นอำนาจไม่ใช่อำนาจเป็นธรรมช่วยยกระดับจิตเข้าสู่ความเป็นอริยบุคคล
นายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเปิดเผยถึงนโยบายสำคัญในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่มุ่งเน้นยกระดับบริการสาธารณสุขให้ประชาชนเข้าถึงง่ายและรวดเร็ว โดยเฉพาะนโยบาย สามสิบ บาทรักษาทุกที่ ที่จะเชื่อมโยงข้อมูลผ่านระบบดิจิทัล ลดขั้นตอนและเพิ่มความสะดวกสบายนอกจากนี้กระทรวงยังเดินหน้าโครงการกินเป็นไม่ป่วยรณรงค์การนับคาร์บอย่างต่อเนื่องเพื่อลดโรคไม่ติดต่อเรื้อรังตั้งเป้า ห้าสิบ ล้านคนพร้อมผลักดันให้มีศูนย์ เอ็น ซี ดี เอส ระดับอำเภอ นอกจากนี้จะเพิ่มศักยภาพโรงพยาบาลในการรักษามะเร็งให้เทียบเท่าโรงพยาบาลแพทย์ลดภาระงบประมาณของสปสช.และผลักดันเวเนสฮับส่งเสริมการผ่าตัดเสริมความงามการนวดแผนไทยเจ็ดกลุ่มอาการการผ่าตัดแปลงเพศพร้อมทั้งเดินหน้าฉีดวัคซีน เอช พี วี เก้า สายพันธุ์ป้องกันมะเร็งปากมดลูกให้ครบ หนึ่ง ล้านโดสและเตรียม kick off โครงการขลิบอวัยวะเพศชายฟรีในพื้นที่ชายแดนใต้รวมถึงติดตามฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดตามหลักทวัฒบุรีโมเดลและจะผลักดันร่างกฎหมายที่ริเริ่มไว้ในปีที่ผ่านมาให้เข้าสู่การพิจารณาของสภาโดยเร็วและเตรียมความพร้อมเข้าร่วมงาน World Expo Osaka ณ ประเทศญี่ปุ่นเพื่อแสดงศักยภาพด้านสาธารณสุขของไทยและผลักดันให้ไทยเป็นศูนย์กลางสุขภาพของโลก
หมดเวลาของรายการคนหลังข่าวในวันนี้แล้วนะคะ ข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจแบบนี้ติดตามกันได้เป็นประจำจากรายการคนหลังข่าว ซึ่งเรามีหลากหลายแพลตฟอร์มค่ะ ทั้งผ่านทาง Facebook YouTube Instagram และ TikTok ในขณะที่หน้าจอของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก พบกันได้เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที วันนี้นัดและทีมงานทุกคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ